สวัสดีครับ สมาชิก เพื่อนๆช่อง ตามเลขเด็ดอาจารย์ดัง Channel นะครับเนาะ ก็วันนี้อาจารย์มี ชุดนะครับสองตัวบนสองตัวล่างนะครับ ตรงๆเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับเนาะ นะครับ ก็ ใช้ดุลพินิจของสมาชิกนะครับ ในการนำข้อมูลไปใช้นะครับ ตัดสินใจเอาเองนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับ ในการนำข้อมูลนะครับ ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ เดินมา3งวดติดนะครับ เนาะก็เพื่อนๆก็ลองเอาไป พิจารณาดูนะครับเนาะสำหรับ ข้อมูลนี้นะครับเป็นสูตรง่ายๆนะครับ เพื่อนๆ เป็นสูตรง่ายๆนะครับ นะ ก็ คำนวณง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับเนาะเอานะครับก่อนที่เราจะไป กันตรง เนื้อหานะครับ เราก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับ สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนะครับ เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็เป็นข้อมูลแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับเนาะก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เพื่อน นะครับ ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีเพื่อนๆใน วันเช้านะครับของวันที่ 25 นะครับ ก็ใกล้วันแล้วนะครับเนาะ ก็ใกล้วันแล้วนะครับเนาะ เอานะครับทีนี้เรามาดูนะครับวิธีการคำนวณนะครับ หลัก10นะครับใช้หลักแสน1ครั้งหลักพัน2ครั้งนะครับบวก8คงที่เนาะ นะครับเนาะ อย่าลืมทุกครั้งนะครับเพื่อนๆบวก8คงที่นะครับ สูตรหลักหน่วยนะครับ ใช้หลักหมื่น3ครั้งนะครับ หลักร้อย2ครั้งบวกด้วยเลข9คงที่นะครับ ผลลัพธ์ถึงจะได้ออกมา ในลักษณะเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้จะเขียนไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะว่าทำยังไงนะครับเราก็จะยกเลข6มานะครับ นะครับเลข 8 มาจำนวน 2 ครั้งบวก 8 คงที่นะเพื่อนๆเหมือนกันนะครับ สูตรหลักหน่วยก็จะทำลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะใช้หลักแสนเขียนมา 5 ครั้ง3 ครั้ง หลักร้อย 2 ครั้ง แล้วก็บวก 9 คงที่นะครับ ส่วนสเต็ปการเพิ่มแต้มนะครับ ก็จะเป็นบวก1บวก8คงที่ทุกครั้ง นะครับ เพื่อนๆอย่าลืม นะครับ เป็นชุด 4และจะได้4ผลลัพธ์จะได้ทั้งหมด4คู่ตรงๆนะครับเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นคำว่าตรงนั้น มันอาจจะสับทางกันก็ได้เพื่อนๆก็ นำไปประยุกต์ใช้งานเอานะครับ เรามาดูกันนะครับ งวดแรกกันเนาะหลัก10 6บวก8เป็น4 4บวก8เป็น2 2บวก8เป็น0นะครับ บวก1คงที่นะครับก็จะได้1นะครับ หลักหน่วยนะครับก็จะเป็น5บวก5เป็น10 10เป็น15นะครับ5บวก6เป็น1 1บวก6เป็น7 7บวก9ก็จะเป็น6นะครับ บวก8คงที่นะครับก็จะได้4นะครับ ขออนุญาตหาปากกาสักครู่นะเพื่อนๆนะครับผลรางวัลงวด ที่ออกจากการคำนวณครั้งนี้ก็ได้แก่06นะครับ นี่ นะครับเพื่อนๆนะผลรางวัลออก06นะครับ นะครับ ไปดูงวดต่อมากันดีกว่านะครับเนาะ หลักแสนนะครับ ก็จะเป็น1นะครับ1บวก5บวก5นะครับ บวกด้วย8นะครับ ก็จะเท่ากับ1บวก5เป็น6 6บวก5เป็น1 1บวก8เป็น9นะครับบวกด้วย1คงที่นะ ก็จะเป็น0นะครับ สูตรต่อมานะครับหลักหน่วยเนาะ นะครับ ก็จะเป็น ยกหลักหมื่นมาจำนวน3ครั้งนะครับ แล้วก็หลักร้อย2ครั้งนะครับ บวกด้วยเลข9คงที่ นะครับ 5 3ครั้งเป็น5 15เนาะเอาตัวหลังนะครับ5บวก0ได้5 5บวก0ได้5 5บวก4นะครับ ก็จะเป็น9 5บวก4 5บวก5บวก9นะครับขอไป5บวก9ก็จะเป็น4นะครับบวก8นะครับ ก็จะเป็น2อ่ะ ผลรางวัลก็ออกที่02นะครับ ก็เข้ามาตรงๆนะเป็นงวดที่2นะครับ เพื่อนๆนะครับ มาดูงวด ต่อมานะครับเนาะ เหมือนเดิมนะครับ หลักแสนนะครับ1ครั้งเนาะก็จะเป็นเลข3ครับ หลักพันนะครับ2ครั้ง คือเลข9ครับ บวกด้วย8คงที่นะครับ นะ3บวก9เป็น2 2บวก9เป็น1 1บวก8ก็จะเป็น9นะครับ บวกด้วย1คงที่ก็จะเป็น0นะครับ สูตรหลักหน่วยนะครับ ก็จะยกหลัก หมื่นมา3ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักร้อย2ครั้งนะครับ บวกด้วย9คงที่นะครับ1 2 3 4 5ก็จะเท่ากับ5นะครับ1 5ครั้งก็เป็น5เนาะยกกำลัง5คูณ5ก็เป็น5นะครับคำนวณง่ายๆนะครับสูตรนี้ บวกด้วย9คงที่ก็จะเป็น4นะครับ4บวก8นะครับก็จะเท่ากับ2นะครับ ผลรางวัลก็ออก92ของ2ตัวล่างนะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่3นะครับ ผลรางวัลออก92นะครับ มาดู งวดจะถึงกันของวันที่1นะครับ1กรกฎาคมนะครับ ก็จะได้ ลักษณะนี้ยกหลัก แสนมา1ครั้งนะครับ อันนี้ขออภัยนะเพื่อนๆผิดนะ ไม่ใช่หลัก ร้อยนะครับเป็นหลักพัน นะครับหลักพัน2ครั้งนะครับ ก็จะเป็นบวกด้วย1บวกด้วย1นะครับ บวกด้วย8คงที่นะครับนะ8 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก8ก็จะเท่ากับ3นะครับ บวก1คงที่ก็จะเท่ากับ4นะครับ นะครับ มาดูสูตรหลักหน่วยกันนะครับ ก็จะยก หลักหมื่นมาจำนวน3ครั้งนะครับ ก็จะได้6 6 6หลักร้อย2ครั้งนะครับ เป็น8นะครับ เป็น8บวก9นะครับเนาะ9คงที่ทุกครั้งนะมาดูนะครับเนาะ6บวก6เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก8เป็น6 6บวก8เป็น4 4บวก9เป็น3นะครับ บวกด้วย8คงที่นะครับก็จะเท่ากับ1เนาะ นะครับดังนั้นนะครับ ในงวดนี้เนาะที่ได้ก็คือ3หลัก10ก็ได้แก่3กับ4หลักหน่วยได้3กับ1นะครับก็จะยกคู่ออกมาในลักษณะนี้นะครับ3 3 3 1 4 3 4 1นะครับ ก็จะได้มาทั้งหมด4คู่นะครับ นะครับ ก็ให้เพื่อนๆ ไปพิจารณาดูนะครับ4คู่นี้ นะครับเนาะ ว่าจะมา หรือเปล่านะครับจะมาตัวใด นะครับก็ไปพิจารณาดูนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เลข3ชนทั้งหลัก10และหลักหน่วยก็จะให้เป็นวิ่ง3นะครับ เลขชนกันนำมาเป็นเลข วิ่งได้นะเพื่อนๆนะครับ นะ ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับเนาะ นะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ นะครับ กดกระดิ่งท่านจะได้ไม่ต้องพลาดข้อมูลใหม่ๆในการ รับข้อมูลจากเรานะครับเนาะ นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับเนาะ นะสวัสดีครับ